พี่น้อง แอล จี บี ที ที่มีข้อมูลว่าคุณสุพนัสไม่ใช่ผู้ชาย ส่งข้อมูลมาพี่น้องครับผมกำลังจะขึ้นรถไฟฟ้าสายเหลือง ความเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร โดยเฉพาะการที่มี คะแนนเสียง ห้าหมื่นหนึ่งร้อยสามสิบสอง คะแนนหรือ ห้าหมื่นหนึ่งร้อยสามสิบสอง คนที่เลือกให้อะครับ มันคือความไว้วางใจที่ประชาชนมอบให้ เพื่อทำงานและคาดหวังว่าสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรคนนั้น จะทำงานเพื่อประชาชน จะต้องมีความเป็นแมน ความเป็นแมนนั้นไม่ใช่ลักษณะทางเพศครับ แต่ว่าเป็นลักษณะที่เรียกว่าสุภาพบุรุษ ไม่ใช่ ลักษณะที่คนจะเรียกโดยทั่วไปว่า หน้าตัวเมีย ซึ่งมันมีหลายคน ที่มีลักษณะของความเป็นแมนเพียงรูปลักษณ์ภายนอก แต่ ไม่ได้มีความใจกว้างไม่ได้มีความ smart ในฐานะที่เรียกว่าเป็นสุภาพบุรุษ ในขณะเดียวกันกับซุกอยู่ใต้กระโปรงผู้หญิงหลายๆคน คุณสุพนัสคงไม่ใช่แบบนั้นใช่ไหมครับ และที่สำคัญคือว่าจะต้องมีวุฒิภาวะและไม่บูลลี่คิดว่าความเป็น แอล จี บี ที คือการหมิ่นประมาท แต่ว่าคนคนนี้ครับเขาบอกว่า ความเป็น แอล จี บี ที คือการกระทำให้เขาเสื่อมเสียชื่อเสียงและถามว่าก้าวไกลที่บอกว่าสมรสเท่าเทียม คุณแบงค์สุพนัสมอง แอล จี บี ที ยังไงครับผม พี่น้อง แอล จี บี ที ที่มีข้อมูลว่า คุณสุพนัสไม่ใช่ผู้ชาย ส่งข้อมูลมานะครับ เดี๋ยวเราจะได้เห็นดีกัน เห็นหรือยัง ผมกำลังขึ้นสายสีเหลือง กับก้าวไกลการละคร ขึ้นสีเหลืองตรงไหนดีครับ แปลกจังเลย ตอนนี้ เดินไปที่ไหน ก็เจอแต่สีเหลืองๆอะ อันนี้เป็นสีเหลืองครับ จตุจักรสามสิบเจ็ดทับหนึ่ง มาที่ The Secret กันนะครับทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ The Secret สถานที่ของพี่น้องชาวเราครับ นี่ตอนนี้อยู่กับ พี่มีเจ้าของร้าน The Secret แนะนำหน่อยเป็นร้านของชาวเรา ถ้ามีคนบอกว่าถ้ามีคนบอกว่า ไปบอกเขาถามว่าเป็น แอล จี บี ที ไหมแล้วไปฟ้องหมิ่นประมาทเขาพี่ว่าไง งง
ประมาทได้ไงมันถูกที่สุด
ใช่ไหมเห็นไหมมันไม่ได้ฟ้องหมิ่นประมาทเขาเห็นไหมนี่แหละอยากรู้จริงๆคุณแบงค์แวะมาที่นี่ครับจะพาเที่ยวที่ The Secret นะครับ นี่ไง สถานที่ของชาวเราครับจตุจักรสามสิบเจ็ดทับหนึ่ง หรือแวะมาทางนี้ก็ได้ สามสิบหกทับสามครับ